เสริมเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ทานอาหารเสริมเป็นประจำนะคะทานเกือบทุกตัวเลยเหมือนกันนะแต่พอมาทาน Agel ได้10 วันตอนแรกก็ไม่เชื่อนะแต่ที่บอกไม่เชื่อเหมือนกัน แต่ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ลองทาน Agel ไป10 ซอง ทานเอ็กโซกับอูมินะคะขณะตัวเองเป็นคนที่ทานอาหารเสริม เกือบทุกยี่ห้อ แต่ภูมิแพ้ก็ไม่หาย ตื่นตอนเช้ามาเพราะเรานอนแอร์นะคะ ตื่นตอนเช้ามาก็มีอาการจามจามเป็น10 ครั้งเลยค่ะ จามเป็น ยังไงอะคล้ายๆจังหวะดนตรีเลยอะค่ะ มันไม่หยุดเลยอะค่ะ แต่พอทานเอ็กโซกับโอมิทุกวันวันละซอง ก็เป็น2 ซองให้มา10 วันค่ะ อาการจามถึงตอนนี้ตื่นเช้ามาไม่มีเลยนะคะ แล้วก็เริ่มมาศึกษาธุรกิจ นะคะ ไปฟังเข้าระบบ ศึกษาธุรกิจ แล้วก็มั่นใจว่า Agel ช่วยให้เราสร้างรายได้ได้นะคะ ก็เลยเริ่มแนะนำนะคะ เชื่อไหมคะว่าอาทิตย์เดียวดิฉันแนะนำ16 กล่องอะค่ะ4 ชุดค่ะ ตอนนี้ตอบตกลงพรุ่งนี้จะตามไปปิดที่มาเลเซีย เลยจะมาบอกว่าการันตีว่า Agel สามารถทำได้ทั่วโลกจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ